สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาเสนอท่าสี่ท่านะครับในการบริหารเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับแกนกลางลำตัวนะครับ ก็แกนกลางลำตัวเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับ ในการ เสริมบุคลิกภาพนะครับ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อที่ประคองตัวของเรานะครับ ให้ตั้งตรงอยู่ได้นะครับ แนวกระดูกสันหลังจะตรงได้ ก็จะต้องมีเกราะ นะครับ เกราะห่อหุ้มนะครับ เราจะต้องมาสร้างเกราะ ป้องกันกระดูกแนวกระดูกสันหลังนะครับ ให้ ตั้งตรงตลอดเวลานะครับ มันสำคัญ มากไปกว่านั้นกว่าที่หลายๆคนคิดด้วยนะครับ เพราะว่าแนวกระดูกสันหลังเนี่ยมันคือการส่งประสาทลงไปในส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากระดูกสันหลังของเราเนี่ยมีอาการบิดเบี้ยวหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ การสั่งงานของระบบต่างๆของร่างกายเราก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สี่ท่านะครับ ผมจะสอนไปด้วย แล้วก็จะให้ทำตามไปด้วยนะครับ จะไม่แค่สอนอย่างเดียวแล้วก็ให้ไปทำเองนะครับ เพราะว่าผมเห็น หลายๆคนนะครับ เวลา ทำตามที่ผมสอนก็จะทำตามอยู่แค่นี้สั้นๆนะครับ ก็จะทำให้จบเซตไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้อ พอทำจบครบสี่ท่าแล้วแล้วก็ค่อยไปเปิดวนอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ ให้จำทำท่าละหนึ่งเซตเต็มๆยาวๆไปเลยนะครับ มาท่าแรกกันเลยละกันนะครับ ท่าแรกนะครับเป็นท่าพื้นฐานเบสิกเลยนะครับ ท่า dead bug นะครับ วิธีทำก็คือให้นอนลงเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับ ให้ยกมือขึ้นมาก่อน ยกมือ นะครับ เหมือนมีคนดึง เราขึ้นมาด้านบนนะครับอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วเรา ยกเข่าขึ้นมาสองข้างนะครับ จะเหมือน dead bug เลยตามชื่อเลยนะครับ เหมือนแมลงกำลังนอนตายอยู่นะครับอ่ะเริ่มแรกนะครับ เราเอามือวางไว้เฉยๆก่อน เราไปแค่ขาก่อนนะครับ เริ่มจากขา ข้างหนึ่งเอาลงไป เกือบจะถึงพื้นนะครับ แต่ว่าไม่ให้ถึงพื้นนะครับ ประมาณเกือบหลังเราเกือบจะแอนละ แล้วก็เอากลับขึ้นมานะครับ แล้วก็สลับขาลงไปข้างหนึ่ง ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องถึงพื้นนะครับ ขึ้นมาอ่า โอเค อันนี้คือวอร์มเฉยๆก่อน นะครับ ทำตามเลยนะครับ ฟึบ โอเค คราวนี้ พอทำคล่องแล้ว เราเริ่มรู้แล้วว่าขวาซ้ายขวาซ้ายสลับกันยังไง คราวนี้เราทำเหมือนเราเดินเลยครับ เหมือนตอนที่เราเดินจะแกว่งมือกับขาคนละข้างนะครับ เอาขาข้าง หนึ่งลง มืออีกข้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามลงไปเหนือหัวเลย ไม่โดนพื้นนะครับ เอากลับขึ้นมาสลับ โอเค คราวนี้มาเรื่องหายใจกันบ้างนะครับ การหายใจนะครับ หายใจเข้าก่อน แล้วหายใจออก ค่อยๆเปิดมือเปิดขาออกไป เขมวท้อง เกร็งหน้าท้องนะครับ หายใจเข้า <coughs> เอามือเอาขากลับขึ้นมานะครับ หายใจออก เป่าลมออกทางปากนะครับ เกร็งหน้าท้อง เอากลับขึ้นมา หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าครับ หายใจออก หายใจเข้ากลับขึ้นมา โอเค คราวนี้พอคล่องละ เดี๋ยวผมขอหนึ่งเซตนะครับ สักสิบสองทีก่อนนะครับ สลับซ้ายขวา โอเค ไปพร้อม <coughs> หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้า ลง ขึ้น หายใจเข้า ลง หายใจออก เขมวท้อง เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะครับ สอง หายใจเข้า หายใจเข้า สาม หายใจออก สี่ หายใจเข้า แล้วหายใจออกเขมวท้อง ห้า หายใจเข้าครับ ไม่ต้องรีบนะครับ บางคนจะงงซ้ายขวานะครับ ไม่ต้องรีบช้าๆ หกแล้วใช่ไหม อ่า หายใจเข้า ลง เจ็ด หายใจเข้าครับ แล้วหายใจออกตอนเปิดมือเปิดขาออก อ่า <coughs> แปด อีกสองที หายใจเข้า แล้วหายใจออกเขมวท้องไปด้วย หายใจออกให้สุด เขมวท้อง แล้วค่อยเอากลับขึ้นมา อ่า ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า และหายใจออกครับ เป่าลมออก เขมวท้อง เอากลับขึ้นมา หายใจเข้า โอเค ครบหนึ่งเซตนะครับ อ่ะ ท่านี้ก็บริหารแกนกลางลำตัวนะครับ การหายใจเหมือนกัน เข้าสุดออกสุด ตอนยกขึ้นมา หายใจเข้า เก็บลม หายใจออก เขมวท้อง เขมวให้สุด แล้วค่อยยกกลับขึ้นมานะครับ อ่ะ จบไปกับท่า อ่า เดดบักนะครับ ต่อไป ท่าที่สองนะครับ เป็นท่า แพลงแบบง่ายๆนะครับ เป็น side plank นะครับ ก็จะเริ่มจาก ข้างไหนกันก็ได้ซ้ายหรือขวากันก็ได้นะครับอ่าเอาลงไปเลยนะครับนอนตะแคงนะครับ เริ่มจากเบสิกง่ายๆก่อนนะครับพับเข่าเข้ามาสองข้างเลย ให้ตัวเราเนี่ยครับขนานกัน ไม่มีส่วนไหนยื่นยื่นออกมาเลยนะครับแล้วก็ข้อศอกวางให้ตรงกับ หัวไหล่เรานะครับเสร็จแล้วยกตัวขึ้นมา ให้เข่าเป็นจุดตั้งนะครับแล้วกับข้อศอกเรานะครับแล้วก็ค้างไว้แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ค้างไว้ ก็ตามเวลาที่กำหนดกำหนด ของแต่ละคนเองเลยนะครับใครที่เพิ่งเริ่มทำนะครับก็อาจจะกำหนดสักครั้งละยี่สิบวิก็ได้แล้วก็จับเวลายี่สิบวินะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยทำแบบว่าคล่องแล้วนะครับก็กำหนดเวลาให้ยาวนานขึ้นอย่างประมาณสี่สิบห้าหรือหนึ่งนาทีก็ได้นะครับสี่สิบห้าวินะครับไม่ใช่สี่สิบห้านาทีสี่สิบห้าวิหรือหนึ่งนาทีนะครับการหายใจเหมือนเดิมเข้าออกปกติ นะครับเข้าสุดออกสุดนะครับตอนออกเกร็งหน้าท้องนะครับเข้าก็เหมือนกัน แล้วก็ออก นะครับอ่ะคราวนี้ วางลงก่อนคราวนี้คนที่เคยทำชินแล้วนะครับท่านี้อาจจะง่ายเกินไปนะครับก็เพิ่ม step ระดับเลเวลความยากขึ้นมาหน่อยก็คือปล่อยขาออกมาข้างหนึ่งนะครับขาด้านบนเหยียดเหยียดยืดออกไปนะครับให้ตึงนะครับแล้วก็ ค้างเอาไว้นะครับเข่าข้างนี้งอเหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็ค้างไว้เลยตาม ระยะเวลาที่กำหนดนะครับอันนี้ก็ฟังผมพูดไปแล้วก็ทำตามกันไปด้วยเรื่อยๆนะครับ ไม่อ่ายังไม่ต้องเอาลงนะครับ อ่าเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าใครเนี่ย สำหรับอ่าเหยียดขาขึ้นไปข้างหนึ่งแล้วเริ่มง่ายเกินไปละนะครับเริ่มแบบว่าคุ้นชินแล้วนะครับก็เปลี่ยน เป็นสองขานะครับเหยียดออกไปเหมือนกันเลยแล้วก็ยกขึ้นสูงเลยนะครับ ปึ๊บอันนี้ก็จะยากสุดนะครับยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะครับ อ่า อ่าพักก่อนเอาลงก่อน <coughs> คราวนี้เดี๋ยวเราลองสลับมาอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำทำอ่าตอนสุดท้ายให้ครบเซตอีกทีหนึ่งนะครับอ่า เหมือนกันนะครับข้างข้างนี้นะครับ เริ่มจากเบสิกง่ายๆก่อนนะครับงอเข่าเข้าไปนะครับสองขาแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับมือจะวางไว้ข้างนี้วางแนบลำตัว ยกขึ้นอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับ อ่า ค้างไว้สักพักหนึ่ง นะครับแล้วก็อ่ะไหนลองเหยียดขาออกมาข้างหนึ่งนะครับ อืม คราวนี้ ยังไม่ต้องวางนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเหยียดขามาสองข้างเลย ปึ๊บ ค้างไว้ ตอนนี้ผมไม่ได้จับเวลาด้วยนะครับว่าตอนนี้กี่วินะครับ วันนี้เลิกมามาถ่ายคลิปแล้วก็ลืมเอานาฬิกาจับเวลาอะไรเข้ามาหมดเลยนะครับก็ เอาตามความรู้สึกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้พักก่อน อ่ะวางตัวลง <coughs> คราวนี้ สำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้ทำหรือว่าเพิ่งทำครั้งแรกนะครับสำหรับ side plank อาจจะยากนะครับมีวิธีการฝึกง่ายๆมาฝากนะครับสลับใหม่ข้างหนึ่งนะครับ <coughs> จะทำขาแบบไหนก็ได้นะครับงอเข่าสองข้าง หรือว่างอข้างเดียวเหยียดข้างหนึ่งหรือว่าสองข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ <coughs> ให้เอาสะโพกวางไว้กับที่พื้นเลยครับ แล้วก็ ยกตัวขึ้น ปึ๊บขึ้นมาแล้วนับหนึ่ง สอง สามแค่นี้เราวางลงแค่นี้เองครับ ทำสิบครั้งนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับพอ วางสะโพกลงแล้วหายใจเข้า และหายใจออกเขม่าท้องหนึ่งสอง สามวางหายใจเข้า ขึ้น หนึ่งสอง สามวาง หนึ่ง อ่ะหายใจเข้าแล้วก็วางอ่ายกขึ้น หนึ่งสองสามวาง โอเคหายใจเข้า ยกขึ้น หนึ่ง สอง สามวางโอเคอีกครั้งหนึ่งครับหายใจเข้า ยกขึ้น หนึ่งสองสาม แล้ววางโอเคห้ารอบแล้วนะครับลองสลับข้างบ้างนะครับมา ถ้าเกิดใครยังไม่ไม่ชินงอเข่าได้นะครับ มา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเขม่าท้องแล้วยกตัวขึ้น หนึ่ง สองสาม วางหายใจเข้า ยก หนึ่ง สองสามวางหายใจเข้าครับ ยกขึ้น หายใจออกหนึ่ง สองสามวางอีกสองทีหายใจเข้า หายใจออกยก หนึ่ง สอง สามแล้ววาง ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า ยก หนึ่ง สอง สาม วางโอเค อ่ะนะครับก็เป็นวิธี ทำแบบใครที่ค้างนานๆไม่ได้นะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเริ่มค้างได้นานๆขึ้นมาเองนะครับก็ค่อยๆสร้างความเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับปกติคนที่อยากจะเสริม เรื่อง แกนกลางลำตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพลงแพลงตรงๆนะครับก็ไม่ค่อย ทำไซแพลงกันเท่าไหร่นะครับด้านข้างก็จะ ไม่ค่อยได้แข็งแรงเท่ากับด้านหน้านะครับมา สองท่าแล้วนะครับท่าที่สาม นะครับท่า Bird Dog นะครับท่านี้ก็เคยสอนไปหลายๆคลิปแล้วนะครับมาเอามาทบทวนกันหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคย เคยทำท่านี้เลยนะครับจะได้มา ฝึกกันด้วยนะครับมา เริ่มต้นจากท่าเราคุกเข่านะครับเป็น เหมือนเสาสี่เสานะครับเอาความรู้สึกง่ายๆนะครับ ข้อมือข้อศอกไหล่นะครับตรงกันเป็นแนวตรงนะครับ เข่าแล้วก็สะโพกตรงกันนะครับเป็นแนวตรงนะครับคราวนี้เริ่มจากขาก่อนเหมือนกับท่าเดดบักท่าแรกนะครับยกขาขึ้นมาก่อนนะครับทำพยายามไม่ไม่แอนหลัง หรือไม่โก่งหลังเกินไปแบบนี้นะครับให้หลังเป็นแนวเส้นตรงนะครับอ่ะเสร็จแล้ว ยกขาขึ้นมาก่อน ข้างหนึ่ง ปึ๊บขึ้นมา อ่ะแล้ววางลง ยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมา ปึ๊บ แล้ววาง โอเค ยกขึ้นมา วาง ยกขึ้น วาง โอเคคราวนี้ เราให้เรา จินตนาการนะครับว่าเวลาเรายกขาขึ้นมาด้านหลังอ่ะเราจะไม่เตะขึ้นไปสูงๆนะครับเราจะเตะขึ้นไปด้านหลังเตะไปด้านหลังถีบมันออกไป นะครับถ้าเตะสูงขึ้นไปเนี่ยหลังเราจะยิ่งแอนนะครับถ้าเราเตะไปด้านหลังเนี่ยหลังเราจะตรงขึ้นนะครับอ่ะ คราวนี้เหมือนกับท่าเดดบักเลยครับเรา ขากับมือฝั่งตรงกันฝั่งตรงกันข้ามนะครับยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งมือฝั่งตรงข้ามยกขึ้นมาด้านหน้า นะครับ โอเคแล้วก็วางลง แล้วสลับข้าง ยกขึ้น วางลง อ่ะไหนลองอีกสองที ยกขึ้น วาง ยก ปุ๊บ แล้ววาง โอเคคราวนี้มาเรื่องการหายใจนะครับเวลาเรา กลับมาวางไว้ที่พื้นหมดนะครับหายใจเข้า เกร็งหน้าท้องก่อน เสร็จแล้ว หายใจออกเขม่าท้องยกขายกมือขึ้นฝั่งตรงกันข้าม หายใจออกเขม่าท้อง จนสุดแล้ววางกลับลงมา หายใจเข้า แล้วหายใจออก เขม่าท้องเกร็งจนสุดแล้วออกกลับ นะครับมาคราวนี้เรามาเริ่ม ทำหนึ่งเซตนะครับหนึ่งเซต <coughs> สักสิบทีแล้วกันนะครับสลับซ้ายขวานะครับมา ใครจะเริ่มจากซ้ายจากขวาก่อนก็ได้เลยนะครับแล้วแต่นะครับเอาแค่มือกับขาคนละข้างแค่นั้นเองนะครับมาหายใจเข้า หายใจออกยก เขม่าท้อง สุดแล้ววางหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกเขม่า วางสอง หายใจเข้า หายใจออกยก สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้าครับ และหายใจออก ยกขึ้น ห้า หายใจเข้า หายใจออกยกเขม่าท้อง หก โอเคหายใจเข้า ยกขึ้นครับ เจ็ดโอเคหายใจเข้า เขม่าท้องหายใจออกยกมือยกขาขึ้น แปดใช่ไหม หกเจ็ดแปดเนาะหายใจเข้า ยกขึ้น โอเค สุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้อง โอเคหายใจเข้าครับ หายใจออกอันนี้แถมให้หนึ่งที เพราะเมื่อกี้ผมงง <laughs> ไม่รู้ หกหรือเจ็ดทีนะครับสิบทีหรือสิบเอ็ดทีนี่แหละนะครับพอดี <laughs> สมาธิไปอยู่กับการหายใจด้วยเมื่อกี้ก็เลยนับ มึนๆนิดหนึ่งนะครับอ่ะนะครับสามท่าผ่านไปนะครับ แถมได้ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดเมื่อกี้ผมทำเกินสิบเอ็ดทีไปก็ทำเผื่อสิบสองทีให้ด้วยละกันนะครับอ่ะมาจะได้ครบสองข้างไงซ้ายขวานะครับอ่ะท่าสุดท้ายนะครับท่ากลูตบิดนะครับท่านี้จะก็จะได้แกนกลางลำตัวแล้วก็ อ่าก้นด้วยนะครับแล้วก็หลังขานะครับ ถ้าใครอยู่ข้างนอกใส่รองเท้า ได้ก็ดีนะครับรองเท้าผ้าใบนะครับแล้วก็จะสามารถจะวาง ส้นเท้าแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถอดรองเท้าก็ทำได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครยังไม่ถนัดก็แบบนี้ธรรมดาก็ได้นะครับไม่เป็นไรเต็มฝ่าเท้านะครับอ่ะมาเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับนอนหงายนะครับชันเข่าขึ้นมามือวางไว้ข้างลำตัวเลย นะครับ <coughs> เริ่มจากการหายใจก่อนจะทำอะไรก่อนจะขยับออกแรงหายใจเข้าเก็บลม แล้วเกร็งหน้าท้อง นะครับอ่ะลองหายใจก่อนหายใจเข้าท้องป่องหายใจออก เกร็งหน้าท้องนะครับให้หลังเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นเส้นตรงนะครับเสร็จแล้ว ตอนหายใจออกนะครับเขมวเขมวท้องขมิบก้นนะครับแล้วก็ยกสะโพกขึ้น นะครับที่สำคัญคือ ต้องเกร็งหน้าท้องก่อนนะครับแล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นนะครับไม่งั้นนะครับเราจะไม่รู้สึกถึงแกนกลางลำตัวเราจะไปรู้สึกถึงตัวช่วงหลังแทนนะครับก็ <coughs> ให้โฟกัสตรงหน้าท้องเยอะๆนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับส่วนก้นเนี่ยมันจะได้ของมันเองนะครับมันจะโดนอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะมาหายใจเข้าครับ แล้วหายใจออก ค่อยๆยกสะโพกขึ้น ปึ๊บ ค้างไว้ เป่าลมออกให้หมดนะครับเป่าลม ออกให้หมด แล้วก็วางค่อยๆวางหายใจเข้ามา ยกขึ้นหายใจออกเขมวท้องขมิบก้น อ่า หายใจเข้าขออีกสองทีครับท่าเบสิกก่อน หายใจออกเขมวท้องยกก้นเขมวท้องเกร็งหน้าท้องไปด้วย โอเคหายใจเข้าอีกทีหนึ่ง หายใจออก ยกสะโพกขึ้น โอเค หายใจเข้ากลับลงมานอนอ่าวางกับพื้นนะครับอ่ะคราวนี้ <coughs> เพิ่มความยากขึ้นมาหน่อย นะครับยกขาขึ้นมาข้างหนึ่ง <coughs> หายใจเข้าเหมือนเดิมเลย แล้วหายใจออกยก สะโพกขึ้นเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าวางตัวลง อ่า ขอข้างละสี่ทีก่อนแล้วกันนะครับหายใจเข้า ยกขึ้นครับ เขมวท้อง หายใจเข้าวางตัวลง หายใจออกเขมวท้อง ยกขึ้นเขมวให้สุด แล้ววาง อีกทีหนึ่งหายใจเข้า หายใจออกเขมวครับยก หายใจเข้าวางโอเคคราวนี้สลับขาครับยกอีกข้างหนึ่งขึ้นมา <coughs> หายใจเข้าปกติ หายใจออกเขม่าท้องครับเลยก็ยกสะโพกขึ้น เขม่าเขม่าขมิบก้น วางหายใจเข้า หายใจออกเขม่า ยกขึ้น วาง หายใจเข้า แล้วหายใจออกยก วาง โอเค อีกรอบนึงครับหายใจเข้า ยกขึ้น และวาง โอเค อ่านี่ก็คือท่ากลูตบิดนะครับแล้วก็เพิ่มความยากด้วยการยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวแถมให้อีกอันหนึ่งละกันนะครับเป็นสองข้างเหมือนเดิมนะครับยกขึ้นเหมือนเดิมเลยหายใจเข้า แล้วยกขึ้นหายใจออก เอาแมวท้องให้สุดก่อน แล้วเขย่งเท้าขึ้นครับฮึบอัพขึ้น เอาแมวให้สุด และค่อยๆวางฝ่าเท้าลง แล้วก็ วางสะโพกลงนะครับพอเราเขย่งเท้าขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการทำงานของช่วงล่างมากขึ้นนะครับก็จะไปกระตุ้นกล้ามเนื้อด้านล่างด้วยนะครับอ่ะขอท่านี้ เขมว ขมิบเขมวท้องขมิบก้นเขย่งเท้าสามอย่างสามสามอย่างเขมวขมิบก็เขย่งนะครับขอ แปดทีนะครับแล้วก็จบละนะครับโอเคมากเพราะหายใจเข้า หายใจออกยกเขมวขมิบ เขย่ง หายใจเข้าวาง หนึ่ง หายใจออกเขมวก่อนขมิบตาม แล้วก็เขย่ง สอง หายใจเข้าวาง ขึ้นหายใจออกเขมว ขมิบเขย่ง สาม แล้ววาง หายใจเข้า หายใจออก เอียงขึ้น สี่ ครึ่งทางแล้วหายใจเข้า หายใจออกขมแมว ยกสะโพกขึ้นครับ ขมิบก้น แล้วเขย่ง ฮึบ หายใจเข้าว่าง อ่าอีกสามทีหายใจเข้าลึกๆหายใจออกขมแมวท้อง ขมิบก้นฮึบเขย่งขา ขมแมวให้สุด แล้วก็วาง โอเคสองทีครับหายใจเข้า ยก อัพ เขย่งขึ้น โอเควางหายใจเข้ารอบสุดท้าย หายใจออกขมแมว ขมิบ แล้วก็เขย่งขึ้น หายใจออกรีดหน้าท้องออกให้หมดครับ เกร็งหน้าท้อง โอเคหายใจเข้าวางสะโพกลง โอเค เรียบร้อยนะครับก็ จบไปสำหรับ ท่าบริหารแกนกลางลำตัวนะครับทั้งหมดสี่ท่านะครับทำง่ายๆทำได้ทุกวันนะครับแนะนำให้ทำทุกวันเลยนะครับเพราะว่ามันช่วยเสริมสร้าง ได้เยอะมากจริงๆใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกปลิ้นหรืออะไรก็ตามนะครับ ทำได้ง่ายๆเพราะว่าท่ามันไม่ได้งอหลังนะครับท่ามันเป็นทำให้หลังตรงเราหลังเราตรงตลอดเวลานะครับช่วยเสริมสร้าง ประคองกระดูกสันหลังให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรยังไงก็ inbox กันเข้ามาก็ได้นะครับก็วันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่ท่าแกนกลางลำตัวนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับไปแล้ว สวัสดีครับ